ช่องอานม้ากลายเป็นสมรภูมิที่ถูกจับตามองมากที่สุดในตอนนี้นะคะ เพราะสังคมตั้งคำถามว่าสรุปแล้วไทยเราเนี่ยสามารถยึดพื้นที่ดังกล่าวได้จริงหรือไม่ แล้วทำไมทางกัมพูชาถึงสามารถพาคณะทูตทหารเข้าไปสำรวจพื้นที่ดังกล่าวได้ NEWS DIGEST วันนี้สรุปให้ฟังค่ะ ต้องบอกว่าตั้งแต่เกิดการปะทะกันระหว่างไทยและกัมพูชาที่บริเวณชายแดน ตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาหนึ่งในสมรภูมิสำคัญที่ถูกจับตาก็คือช่องอานม้าในพื้นที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี หลังเส้นตายข้อตกลงหยุดยิงในช่วงเที่ยงคืนของวันที่ 28 กรกฎาคมนะคะ ทางด้านของพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกสบทก.ก็ออกมาแถลงเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม ว่าไทยเราสามารถที่จะควบคุมพื้นที่ได้ 11 จุด รวมถึงช่องอานม้า ภูมะเขือ ปราสาทตาเมือนทม และปราสาทตาควาย แต่เพียงแค่วันเดียวนะคะ 30 กรกฎาคม ทางกัมพูชาเนี่ยกลับเชิญทูตทหารจาก 13 ประเทศและสื่อมวลชน เข้าไปสำรวจอนุสาวรีย์ตาอม ซึ่งอยู่ในพื้นที่ช่องอานม้า จึงทำให้เกิดคำถามค่ะว่าถ้าไทยสามารถยึดได้แล้วจริงๆนั้นทำไมทางกัมพูชาถึงยังเข้าไปในพื้นที่นั้นได้ต่อมาวันที่ 2 สิงหาคมค่ะ ทางด้านของพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกนะคะ ก็ได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นร้อนดังกล่าว โดยบอกว่าก่อนวันที่ 28 กรกฎาคมค่ะ ทางด้านของทหารไทยนั้นไม่เคยสามารถเข้าไปในพื้นที่บริเวณอนุสาวรีย์ตาอมได้เลย เนื่องจากว่าทหารกัมพูชามีการวางกำลังตรึงพื้นที่เอาไว้ฝ่ายเดียวมาโดยตลอด ซึ่งผิดหลักการของพื้นที่ทับซ้อนที่จะต้องรอการเจรจา แต่ว่าหลังจากการปะทะแล้วก็หยุดยิงทหารไทยสามารถเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าวได้แล้ว ตามเงื่อนไขที่ทั้งสองฝ่ายนั้นได้ตกลงกัน ซึ่งทางด้านของพลตรีวินไทยก็ยืนยันค่ะว่าไทยนั้นสามารถยึดพื้นที่ได้แล้วจริง แต่ว่าไม่ 100% เพื่อให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ จากแผนที่นี้ก็จะเห็นว่าช่องอานม้าเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่ระหว่าง2เนินเขา คือเนิน 500 และจุดสูงข่มเนิน 677 โดยมีอนุสาวรีย์ตาอมอยู่กึ่งกลางระหว่างไทยและกัมพูชาค่ะ ซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ตกลงกันนะคะว่าหลังข้อตกลงหยุดยิงทั้งสองฝ่ายจะสามารถเข้าพื้นที่ได้ตามเงื่อนไขที่ทหารทั้งสองฝ่ายตกลงกัน คือ 1. มีการจัดกำลังฝ่ายละ 5 นายเข้าไปดูแลพื้นที่ร่วมกัน 2. เจ้าหน้าที่ทุกนายจะต้องงดเว้นการพกพาอาวุธขณะปฏิบัติภารกิจ 3 ค่ะ ทั้งสองฝ่ายนั้นจะต้องร่วมเดินลาดตระเวนบริเวณรอบอนุสาวรีย์ตาอมและพื้นที่ใกล้เคียงเป็นเวลา 15 นาทีต่อครั้ง และ 4. ไม่จำกัดช่วงเวลาในการเข้าออกพื้นที่ แต่ประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่เนิน 677 ซึ่งเป็นจุดสูงข่มทางกัมพูชาสามารถยึดเนินนี้เอาไว้ได้แต่ว่าสาเหตุที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะต้องมีข้อตกลงร่วมกันในการเข้าพื้นที่อนุสาวรีย์ตาอมเป็นเพราะว่าทางไทยเองค่ะก็สามารถยึดพื้นที่เนิน 500 และภูมะเขือเอาไว้ได้ซึ่งก็เป็นจุดสูงข่มเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับช่องอานม้านี้ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีมีลักษณะเป็นแอ่งระหว่างเนินเขาคล้ายกับอานม้าก็เลยเป็นที่มาของชื่อช่องอานม้าตามแผนที่1:50,000 และสันปันน้ำที่ไทยยึดถือนั้นพื้นที่ส่วนนี้อยู่ในเขตประเทศไทยแต่ว่าทางกัมพูชาอ้างสิทธิ์จากแผนที่อัตราส่วน1:200,000 เดิมทีเนี่ยเคยผ่อนปรนให้ทางกัมพูชาค่ะเข้ามาเปิดตลาดค้าขายบริเวณตาอมภายใต้ข้อตกลง MOU 43 ที่ให้เป็นพื้นที่พิพาทและจุดผ่อนปรนการค้าแต่ตลอด 10 ปีที่ผ่านมานะคะทางกัมพูชาเนี่ยได้ละเมิด MOU 43 โดยเข้ามารุกล้ำสร้างบ้านเรือนร้านค้าและที่สำคัญก็คือทางกัมพูชาเนี่ยเข้ามาสร้างอนุสาวรีย์ตาอมหวังประกาศเชิงสัญลักษณ์ว่าเขตนั้นเป็นของกัมพูชาทั้งที่ขัดต่อข้อตกลง MOU 2543 ซึ่งห้ามฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่โดยเด็ดขาด กรณีนี้นะคะก็สะท้อนบริบทเดียวกันกับตอนปราสาทตาควายค่ะที่แม้ว่าทางไทยเนี่ยจะบอกว่าสามารถยึดได้แล้วแต่ก็ยังไม่เต็ม 100% เพราะว่าฝ่ายกัมพูชาสามารถยึดเนิน 350 จุดสูงข่มได้ก่อน ซึ่งปัจจุบันนี้ตัวปราสาทตาควายเนี่ยก็ไม่มีทหารฝ่ายใดอยู่ประจำนะคะโดยทั้งสองฝ่ายเนี่ยอยู่ห่างจากตัวปราสาทประมาณ 50 เมตรโดยไม่มีใครประจำการอยู่ในเขตโบราณสถานเพื่อให้เป็นไปตามข้อตกลงหยุดยิงนั่นเองค่ะ